สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผม เอ เท็น ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปพิเศษที่ผมสัญญากับพี่น้องไว้เมื่อวานนะครับว่าวันนี้ผมจะมีเทคนิคที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับและเทคนิคนี้ต้องบอกกันเลยนะว่าเป็นเทคนิคง่ายๆ common sense เอาไปทำได้เลยนะครับผมบอกแล้วว่าเทคนิคไหนที่ผมเอามาสอนเนี่ยแม่งจะต้อง common sense ง่ายๆแล้วก็ทำได้เลยเท่านั้นนะครับเทคนิคนี้นะครับมีชื่อว่า พัฒนาตัวเอง วันละนิด ถามตัวเองว่าฉันจะดีกว่าตัว ฉันเมื่อวานได้ยังไงนะครับ common sense ป่ะคุณอาจจะเคยได้ยินถูกป่ะแล้วทำกันป่ะ เออ key คือมันไม่ทำไง key คือทุกคนรู้ว่าเฮ้ยฉันจะต้องดีกว่าตัวเองทุกวันทุกวันนะแล้วทำไหมไม่ทำเพราะอะไรเพราะคุณไม่รู้จะยึดกับอะไรไงนะครับถ้าวันนี้คุณเอาชีวิตคุณมายึดกับไอ้ไอ้ tornado cycle นะนะครับคิดซะว่าเนี่ยมันคือชีวิตคุณเลยมันคือกราฟขึ้นกราฟลงของชีวิตคุณอะ แล้วคุณจะรู้ไหมคนทั่วไปบอกว่าให้ดีขึ้นวันละนิดดีขึ้นวันละนิดดียังไง คุณก็ไม่รู้คุณก็เอ้าคุณก็ปกติทำงานประจำก็ดีขึ้นวันละนิดก็ดีดีคือคนเราถ้ามันไม่มีจุดยอดให้มันไปไปหานึกออกปะ แล้วคนเราจะปีนเขาอะถูกปะคนเราจะปีนเขาแล้วมีเป้าหมายด้วยเขาเนี่ยเขาจะหาทางไปได้แต่ถ้าคนบอกว่าเฮ้ยฉันจะดีกับตัวเองวันละนิดแต่ไม่รู้ว่ามึงจะไปดีแบบไหนไงมันก็ไม่ไปไงเข้าใจป่ะมันก็ทำได้วันสองวันก็เลิกนี่คือเหตุผลนะครับคุณต้องคิดไปเลยว่าชีวิตคุณคือ tornado cycle เนี่ยคุณอยู่ในขาลงหรือคุณอยู่ในขาขึ้นแค่นั้นเองแล้วคุณต้องคิดว่าทำยังไงให้ดีกว่าตัวเองเมื่อวานนี้นะครับวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์แค่นั้นน่ะคุณก็ขึ้นมาแล้วผมใช้เทคนิคนี้นะครับผมใช้เทคนิคนี้ขึ้นมาตลอดตอนนั้นนะครับตอนที่ผมเนี่ยตอนที่ผมเล่าไปในคลิปที่แล้วว่าผมอยู่ในโซนขาลบแหละ นะครับบ้านถูกยึด นะครับแม่ ป่วยไม่มีเงินรักษานะครับต้องไปนอนโรงพยาบาลรัฐบาลแล้วก็เรียนจบไม่มีงานทำนะครับตอนนั้นผมอยู่จุดจุดนี้นะครับ เป้าหมายผมนะวันนั้นคืออะไรกูต้องมีเงินหนึ่งล้านบาทได้ได้มีรายได้ปีละล้านนะครับเดือนละแสนปีละล้านเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าถ้ามีรายได้ขนาดนั้นนะครอบครัวมันเปลี่ยนไงถูกป่ะชีวิตมันจะไม่ต้องไม่ต้องลำบากละใครเกิดวิกฤตอะไรมาแม่เป็นอะไรหรือใครเป็นอะไรมาปุ๊บกูมีเงินดูแลนะครับนี่คือเป้าหมายที่จะเปลี่ยนชีวิตนะตอนนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการไม่ใช่เงินเดือนละหมื่นห้าไม่ใช่สตาร์ทเก้าพันหรือหมื่นห้าอันนั้นผมไม่ต้องการนะครับคนเราจะไปจะไปชัดไม่ชัดมันอยู่ที่คุณปักไว้ถูกต้องหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับแต่ปัญหาคือตอนนั้นผมตั้งล้านหนึ่งคุณคิดว่าผมเชื่อมั่นปะวิกฤตอย่างนั้นไม่เชื่อนะครับผมไปบอกกับเพื่อนทุกคนว่าผมจะจะมีแบบรายได้ เดือนละแสนปีละล้านคุณคิดว่าเด็กจบใหม่อ่ะ คุณคิดว่าเด็กจบใหม่เขาจะพูดอะไรกันจะไปสมัครงานนู่นสมัครงานนี่พอมาถามผมผมต้องการมีรายได้เดือนละแสนปีละล้านคุณคิดว่าผมจะโดนเพื่อนด่าว่าอะไรเพอเจอร์บ้าแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ เออเพื่อนบอกเฮ้ยใจเย็น ค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมบอกไม่ ใจเย็นไม่ได้ มึงกูบ้านกูมีวิกฤต คือกูมีวิกฤตอ่ะกูใจเย็นไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะคือมันจะต้องทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นน่ะชีวิตเราต้องไปโฟกัสที่จุดใหญ่ของชีวิตเราไง ถูกปะ แล้วเพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยค่อยๆโฟกัสไปก่อนหมื่นห้าให้มันได้หมื่นห้าหมื่นหกอะไรอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะมึงไม่มีจุดยอดมันไงมึงคิดว่ามันจะเป็นไงที่ทุกคนทำแบบนั้นเพราะอะไรป่ะถามว่าวัยรุ่นทุกคนเนี่ยอยากสตาร์ทเดือนละแสนไหมผมทุกคนเชื่อว่าอยากกันหมดแต่ทำไมทุกคนไปสตาร์ทหมื่นห้าทำไมทุกคนไปสตาร์ทแบบปกติอ่ะเพราะอะไร เออไม่ใช่มันไม่มีงานนะเว้ยงานมันมีที่มันรายรายได้เดือนแสนมีเยอะแยะนะครับเนี่ยหนึ่งหลักฐานที่ยืนอยู่นะครับแต่คนทั่วไปบอกผมบอกไม่เอาผมจะหนึ่งแสนบอกเฮ้ยเอมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นมันเกิดจากความที่เขาไม่เชื่อมั่นไง เขาเลยอยู่แบบนี้ เข้าใจปะ เออ พอบอกว่าพูดแบบเฮ้ยเขาเคยถูกกล่อมหูมาว่าแบบเรียนจบแม่งต้องรับแบบ เก้าพัน หมื่นห้า คิดแค่เนี้ย นะครับแล้วเป็นยังไงแล้วก็มาโน้มกูด้วยไงนะครับแต่โชคดีที่ผมมีวิกฤตไงผมเลยไม่เชื่อตอนนั้นเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยพอคุณต้องทำแบบมึงต้องทำหมื่นห้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยให้สตาร์ทไปเรื่อยๆนะครับผมถามแล้วผมอยากได้หนึ่งล้านผมจะมาสตาร์ทหมื่นห้าทำไมณวันนั้นผมพูดอย่างนี้เลยนะ นะฮะเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบที่มานี่ไงมันเกิดจากความอะไรผมบอกไปแล้วมันเกิดจากความไม่เชื่อมั่นนะครับ tornado cycle ตัดสินกันตรงอะไรแก่นของมันผมบอกไปแล้วเมื่อวานคือความเชื่อมั่นเพราะถ้าคุณสมมติผมตั้งเนี่ยผมตั้งเป้าหมายไว้หนึ่งล้าน ปีละล้าน เพื่อนก็ตั้ง พอเพื่อนพูดถึงเงินล้านปุ๊บเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ มันเขาไม่เชื่อมั่นไงนะครับพอไม่เชื่อมั่นก็เกิดความไม่เชื่อไม่เชื่อก็คืออะไรไม่ทำนะครับเขาก็ไปทำในสิ่งที่เขาเชื่อ ผมบอกแล้วชีวิตแม่งต้องหลอกตัวเองบ้างนะครับวันนั้นนะผมไม่รู้หรอกมันคืออะไรนะครับแต่ผมตั้งหนึ่งล้านนะครับวันที่ผมประกาศไปในคลิปเมื่อวานว่าผมบอกแล้วว่าผมไม่เอาชีวิตที่ไม่มั่นใจในชีวิตแล้วเพราะผมรู้ว่าไอ้ความไม่มั่นใจเนี่ยมันจะเป็นตัวตัดสินชีวิตผมในวันนั้นนะครับคือมันก็ตัดสินชีวิตผมถูกปะนะครับอย่างเพื่อนวันนั้นก็ตัดสินใจแล้วเขาไม่มีสิทธิ์ได้หนึ่งได้ได้ปีละล้านละไม่มีสิทธิ์ได้เดือนละแสนละเพราะว่าเขาไม่เอามันอะไรเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เออะไรเงี้ยเพราะอะไร เขาไม่มั่นใจ พอไม่มั่นใจแล้วเป็นไงไม่เชื่อไม่เชื่อแล้วทำยังไงคนที่ไม่มั่นใจไม่เชื่อแม่งจะไปหาข้ออ้าง ไอ้นู่นรวยกับมึงยังทำไม่ได้เลยไอ้นั่นเรียนเก่งกว่ามึงยังทำไม่ได้เลยมึงมันเด็กท้ายห้องมันจะทำได้ยังไงนี่คือคำพูดที่เขาจะพูดขึ้นมาเพื่อ support ตัวเองในการที่ <laughs> จะได้เป็น support หาพวกที่จะแบบไม่มั่นใจเข้าใจปะเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบนี้ pattern มันจะคือแบบนี้นะครับแต่ผมไม่เว้ยผมบอกเลยว่า กูจะเอาหนึ่งล้านบาท เออ มั่นใจไปก่อนอะเออคุณเข้าใจความว่ามั่นใจปะมั่นใจแม่งต้องมั่นใจไปก่อนอะ <laughs> มันต้องหลอกตัวเองวันนั้นผมก็มั่นใจไปก่อนเฮ้ยกูเอาแบบหนึ่งล้านบาทให้ได้ แล้วผมก็มั่นใจไปก่อนแต่ถามว่าคนวิกฤตบ้านถูกยึดแม่แม่ไม่มีเงินรักษาตกงานอย่างผมแม่งเพื่อนทุกคนทำงานหมดแล้วผมไม่ทำงานคนเดียวอะเหมือนเป็นคนขี้เกียจอยู่คนเดียวอะคุณคิดว่าผมจะมีความมั่นใจไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเทคนิคในวันนี้ไงนะฮะที่จะมาบอกพี่น้องทุกท่านก็คือเมื่อความมั่นใจเนี่ยมันไม่มี แม่งต้องสร้างวันละนิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อเทคนิคในวันนี้ก็คือถามตัวเองว่าชีวิตฉันจะดีขึ้น กว่าเมื่อวานนี้ได้ยังไงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบวันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมคิดอย่างนั้นเลยวันนั้นผมปักไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาทแล้วผมแม่งเชื่อเลยแล้วก็ไม่ฟังเสียงรอบข้างแล้วนะครับเสียงรอบข้างคนไหนมาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามึงคนละล็อกกันละเพราะคนในพวกนั้นมันจะเป็นยังไงรู้ป่ะตั้งไว้เท่านี้เฮ้ยไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้มันก็จะไปจับกลุ่มกับกลุ่มคนคนที่ไม่เชื่อไงเอ้ยไม่เชื่อแบบเป็นไปไม่ได้นี่ใครเอเอแม่งไปทำอย่างงู้นเนี่ยกูพวกเราแม่งทำกันถูกแล้วหมื่นเจ็ดหมื่นแปดเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาสองหมื่นละแล้วทุกวันนี้บ่นเบื่องานกันทุกคน สั่งกระต่ายนะครับเพราะว่าแม่งไม่ใช่เป้าจริงๆในชีวิตที่อยากได้นะครับเพราะมัวแต่ไปตัดสินเอ่อเพราะมัวแต่ ไม่มั่นใจในตัวเองไงพอคราวนี้แม่งอยู่ในงานประจำมากๆแล้วเกิดอะไรขึ้น สิ่งแวดล้อมแม่งพาไปนะครับมันก็คอยกล่อมกันว่าแม่งเฮ้ยพอจะไปโตแบบทำธุรกิจแม่งยากไอ้นี่แม่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละนี่คือสิ่งที่คนทั่วไปติดกันนะครับมันเป็นสิ่งที่แม่งบีบความมั่นใจของคุณลงไปเรื่อยๆนะครับวันนั้นผมโชคดีนะครับวิกฤตเยอะ นะครับอยากมีชีวิตดีลองวิกฤตเยอะๆนะฮะเนี่ยผมก็อยู่ตรงเส้นนี้แล้วผมผมบอกเลยว่าผมจะหนึ่งล้านแล้วผมก็หลอกตัวเองทันทีเลยว่า กูจะมีรายได้เดือนละล้านเออ ไม่รู้หรอกแต่ผมบอกแล้วไงว่าไม่ใช่แบบคิดปุ๊บ คือถ้าวันนั้นเด็กเรียนจบแล้วมองโหหนึ่งล้านบาทแม่งใหญ่มากอะเข้าใจป่ะแม่งโคตรใหญ่เลยวันนั้นผมก็มองเฮ้ยไม่เราจะต้องหาหลักฐานไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่แบบไปหาก็พยายามจะหาล้านหนึ่งแหละนะครับผมก็เจอเฮ้ยหมื่นห้าก็ไอ้พวกเพื่อนๆไงมึงจะเอาแบบชีวิตแบบนั้นไหมผมบอกว่าไม่เอานะครับยังไงผมจะเอาแสนหนึ่งนะครับแล้วผมก็เก็บไปเรื่อยๆเฮ้ยเจอสองหมื่นแล้วเว้ยทำอะไรวะ ปึ้มอ๋อทำฟรีแลนซ์คือทำฟรีแลนซ์รายได้ดีกว่างานประจำเฮ้ยผมก็รู้แล้วตอนนั้นเฮ้ยอย่างน้อยกูก็กูก็ถ้ากูแบบไม่มีอะไรทำกูไปทำฟรีแลนซ์ตรงนี้กูได้มากกว่างานประจำแล้วเออปึ้มแล้วผมก็ไปเจออาชีพหนึ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปเจอถามว่าขายได้เอาจริงๆนะกำไรวันเท่าไหร่หลังหักทุกอย่างเขาบอกว่า เดือนละสามหมื่นเฮ้ย กูเจอรายได้สามหมื่นแล้วแต่มันไม่ใช่มันไม่ตรงจริตกูป่าวะนะฮะตอนนั้นผมก็คิดเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ หาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับจนไปเจอเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เป็นสมัยก่อนนะครับเป็นดีเจนะครับเป็นดีเจเปิดแผ่นอยู่ในผับผมก็ถามรายได้เดือนประมาณเท่าไหร่มันบอกว่าตกประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เฮ้ย ถ้ากูเอาเวลาไปโฟกัสทำตรงนี้กูก็ได้ สี่หมื่นห้าพัน แต่มันยังไม่ใช่เป้าหมายอีกแต่ไอ้การที่มันไม่เจอเนี่ย คุณคิดว่าผมจะท้อป่ะไม่ท้อนะเพราะอะไรรู้ป่ะเป้าหมายเราปักละปักปักแสนหนึ่งต่อเดือนมันจะค่อยๆเจอเฮ้ยเฮ้ยมันเจอหลักฐานมันจะเป็นอย่างนี้ไง เฮ้ยกูมั่นใจไปก่อนเพราะมั่นใจปุ๊บมันจะเจอนะครับมันมันเชื่อปุ๊บแล้วมันจะเจอพอเจอปุ๊บ เฮ้ยมันมีพอมันมีปุ๊บพยายามจะหาเยอะขึ้นเยอะขึ้นอ่ะจนผมหาไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะเชื่อไหมผมหาตอนนั้นไปตันอยู่ประมาณ ประมาณหกเจ็ดหมื่นแล้วอ่ะเออนะครับผมไม่เจออาชีพหนึ่งตอนนั้นผมคิดว่าเฮ้ยหนึ่งแสนมันถ้าคิดมันเป็นเดือนแม่งก็ดูเยอะไปนะครับตอนนั้นผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย หารสามสิบใครที่มีรายได้วันละ สามพัน มั้งวะเริ่มหาไม่ยากเลยอะคนรายได้วันละ สามพัน เดินเต็มถนนไปหมดเลยคุณรู้ป่ะนะครับจนผมไปเจอผมไปเจอจากอะไรรู้ป่ะผมไปเจอเอ่อน้องคนนึงนะครับเขาบอกว่าน้องได้วันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าได้วันละ สามพันห้าร้อย ค่ะอะไรเงี้ยเออแต่พอดีน้องเขาเป็นพริตตี้ไง <laughs> ผมก็เลยไม่ได้ไปทำนะฮะนั่นแหละ มันมีไงมันมีหลักฐานเพราะฉะนั้นมันจะต้องเจอนะครับจนรู้ป่ะวันดีคืนดีนะครับผมทำอย่างนั้นอ่ะจริงๆผมคิดรายได้เดือนละไอปีละล้านเนี่ยโคตรนานแล้วนะคิดมาหลายปีแล้วนะครับไอคิดมาตั้งแต่แบบตอนที่แม่เริ่มป่วยนะครับก็ประมาณสองปีหลังจากวันนั้นนะ นะครับแต่ไม่เคยลงมือเลยแต่วันที่ตัดสินใจที่ผมบอกว่าการตัดสินใจว่าผมจะไม่ลงอีกแล้วมันทำให้ผมหาทันทีแล้วผมหาเจอภายในสามเดือนเจอจากอะไรรู้ป่ะ นะครับวันวันนี้คืนนี้วันนั้นอยู่ดีผมก็หาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนเจอแล้วตอนนั้นโคตรมั่นใจเลยนะคิดว่ายังไงก็เจอแล้วอ่ะหนึ่งแสนเพราะว่ามันค่อยๆสะสมขึ้นวันละนิดไงแล้ววันนั้นโชคดี นะครับนั่งดูทีวีอยู่นะครับอ่านหนังสือไม่รู้ว่าอ่านหนังสืออะไรคือเปิดทีวีเป็น background ทิ้งไว้เฉยนะครับ อยู่ดีๆในในคลิปเขาพูดขึ้นมาว่า ผมมีรายได้ประมาณตอนนั้นอายุมีประมาณสิบเก้ามีรายได้เดือนละประมาณแสนกว่าบาทผมแม่งวางหนังสือเลยแล้วฟังเลยนะครับในคลิปเป็นคุณณวัฒน์นะครับณวัฒน์ทูไนโชว์ นะครับกำลังพูดอยู่ตอนนั้นเขาไปสัมภาษณ์รายการอะไรไม่รู้เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมาทำรายการทีวีเนี่ยเขาไปเขาทำทัวร์มาก่อนแล้วก่อนที่เขาจะทำทัวร์ตอนอายุประมาณสิบแปด สิบเก้าเขาทำ marketing สมัยนั้นไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า marketing หรืออะไรนะผมก็ไม่รู้หรอกผมไม่รู้หรอกมันจะเป็นอาชีพอะไรแต่แม่งเจอแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนั้นเขาอายุประมาณสิบแปด สิบเก้าเองยังเรียนไม่จบเลยนะครับแต่มีรายได้เดือนละแสน กูเจอละวันนั้นวันนั้นผมเจอหลักฐานทันทีละผมรู้ละวันนั้นต้องอะไรมันว่าว่ามันคืออะไร นะครับนั่นแหละนะครับพอผมเจอเออคุณตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้จักคุณณวัฒน์หรืออะไรเลยไม่เคยเห็นเลยนะครับก็ไปพยายามไป search คืออะไรตอนสุดท้าย marketing ที่เขาพูดก็คือเซลล์ขายรถ นะฮะ แล้วคุณเชื่อป่ะความมั่นใจผมในวันนั้นนะมันเจ๋งอยู่อย่างนึงคืออะไรป่ะปกติอ่ะ คนที่แบบรู้รู้ว่าแบบเฮ้ยว่าจะไปทำงานขายหรือว่าจะไปทำอะไรเงี้ยเขาจะทำไงรู้ป่ะแบบ ความไม่มันจะมีความไม่มั่นใจถูกป่ะแบบว่าเฮ้ยกูเจอแล้วเว้ยอาชีพเซลล์ขายรถงานเดือนละแสน เฮ้ยแต่กูไม่เก่งเรื่องขายเลยอ่ะกูไอ้ความมั่นใจไอ้เวรนี่แม่งกลับมาอีกแล้วเข้าใจป่ะ นี่ไงนี่คือสิ่งที่ที่ทั่วไปที่ทุกคนทำไงเฮ้ยฉันไม่เคยขายฉันจะไปไหวไหมล่ะฉันจะเป็น พอเลย นะครับถ้าคิดอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรกินเนี่ยผมจะบอกแล้วไงว่ามันตัดสินกันที่ความมั่นใจต่อให้คุณเจองานที่ใช่คุณมีเทคนิคอะไรเต็มไปหมดแต่คุณแม่งไม่มีความมั่นใจ มันก็จะไม่ทำให้คุณได้เป้าหมายเลยทั้งสิ้นแม้ว่าคุณจะปักแม้ว่าคุณจะเจอแล้วนะครับแต่วันนั้นผมสะสมมาเรื่อยๆอ่ะผมไม่คิดเลยว่างานขายมันยากผมยังไม่รู้เลยการขายรถคืออะไรผมยังขับรถไม่เป็นเลยนะวันนั้นนะนึกออกปะ เออผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไรแต่รู้ว่าขายรถมันทำได้อะวันนั้นนะแล้วผมเชื่อว่าผมทำได้เพราะในเมื่อคนอายุสิบเก้าทำได้ผมยี่สิบเอ็ดวันนั้นนะผมต้องทำได้ ผมคิดแค่นี้ นะครับและนั่นแหละมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเข้าไปผมไปสมัครงานมันก็ไม่ได้ง่ายนะผมก็ไปสมัครงานเนี่ยไปก็ก็ค่อยๆเจอนะครับสมัครเกือบสามสิบที่อะนะครับก็มีตอนแรกแทบที่แรกๆแทบไม่มีใครทำได้เลย นะครับแต่ เริ่มเจอเรื่อยๆก็มีแบบคนอายุเยอะนะครับถ้าคนอายุเยอะก็ไม่ต้องไปตามแล้วแสดงว่าหลักฐานมันไกลเราเกินไปนะครับจนไปเจอที่ที่หนึ่งนะครับ top sales ที่นั่นมีรายได้ สองแสน นะครับและ <coughs> โทษนะครับ มีรายได้สองแสน และอะไรรู้ป่ะ อายุห่างกับผมประมาณ สี่ห้า ปี เพราะฉะนั้นหลักฐานมันใกล้เคียง แล้วมีจุดเริ่มต้นที่ ไม่ได้เก่งอะไรกับผม ไม่ได้แบบว่ามีพื้นฐานอะไรดีกับผมเลย ผมต้องอยู่ที่นี่ให้ได้นะครับ ก็ไปตือเขาสมัครอยู่สามรอบนะครับ สุดท้ายเขาก็รับ แล้วผมก็ทำ พอเข้าไปปุ๊บผมก็ใช้หลักการเดิมว่าถามตัวเองว่าฉันจะดีกว่าตัวเองเมื่อวานนี้ได้ยังไง นะครับ ตอนไปทำงานขายใหม่ปุ๊บเป้าคือ top sales ผมก็ทำยังไงที่มันจะดีขึ้น ศึกษาขึ้นมาทำยังไงให้เก่งขึ้น พูดยังไงให้เก่ง วันละนิดแค่นั้นเองนะครับร้อยวันน่ะ ผมทำอยู่ร้อยวันน่ะ เดือนแรกขายไม่ได้เลยนะครับ เดือนที่สองเดือนที่สามเดือนที่สี่ผมทำอยู่ร้อยวันน่ะ วันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะร้อยวันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมทำอยู่ประมาณร้อยยี่สิบวันก็คือประมาณสี่เดือน รายได้แสนมา ปีนั้นก็รายได้ล้านหนึ่งตั้งแต่ปีแรกที่ทำงาน มัน เนี่ยเทคนิค common sense ไงที่คุณรู้กันอยู่แล้ว แต่คุณไม่รู้จะไปยึดอะไรนะครับ ชีวิตคุณคือ tornado cycle ขึ้นหรือลงอยู่กับคุณ ปัจจัยที่ทำให้ขึ้นหรือลงแม่งคือความมั่นใจ นะครับ นี่คือเทคนิค นี่คือโคตรเทคนิคเลยนะครับ เป็นโคตรเทคนิคที่ผมตกผลึกนะครับ มาเกือบเกือบสิบปีอะนะครับ วันนี้เอามาให้คุณฟรีๆอะ เออเอาไปลองทำดูนะครับ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไร คุณถามตัวเองไปเลยว่าคุณจะเก่งกว่าตัวฉันเมื่อวานได้ยังไง กูทำงานขายกูจะเก่งกว่ากูเองเมื่อวานได้ไง กูทำงานประจำกูจะเก่งกว่าตัวตนของกูเมื่อวานได้ยังไงนะครับ โดยมีเป้ายึดหลักที่ขาที่ตัวข้างบนนะ นะฮะ วันนี้ถ้าคุณแบบเอ่อทำงานประจำคุณจะทำให้ดีกว่าเดิมได้ไง งานขายดีกว่าเดิมได้ไง แล้วงานอะไรของคุณอะไม่รู้อะหรือว่าคนที่คุณรักพ่อแม่ วันนี้ฉันจะดูแลพ่อแม่ได้ดีกว่าเดิมได้ยังไง นี่คือคำถามที่คุณควรถามตัวเอง ไม่ต้องมากครับวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ร้อยวันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคำนี้คุณอาจจะได้ยินคนพูดมาเยอะแต่ไม่มีคนทำได้ <laughs> แต่เนี่ยวันนี้คุณจะทำได้ละด้วยหลักการตรงนี้นะครับ เนี่ย วันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทอร์นาโดคุณจะขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยชีวิตคุณจะมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้น คุณจะมั่นใจมั่นใจ ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยแหละ คุณจะมั่นใจจนแบบไม่มีใครหยุดได้ คุณจะไปทำสิ่งใหญ่ๆนะครับ ผมก็เริ่มจากเนี่ยพอทำล้านหนึ่งได้ ปีต่ออีกสองปีต่อมาสองล้านดูเว้ยนะครับ จนตอนสุดท้ายบอกเฮ้ยกูเบื่อละเบื่องานประจำเรื่องเงินไม่ใช่ปัจจัยในชีวิตละกูอยากออกมาทำธุรกิจแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆละ ผมยังกล้าตั้งเป้าหมายเดือนละล้านเลย นี่ไงมันทำให้เรากล้าขึ้นไงนะครับ key ของมันทั้งหมดก็คือถ้าคุณมั่นใจสักอย่างมันจบนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าคุณถ้าคุณไม่ get เรื่องนี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าคุณ get แล้วล่ะ เหมือนคุณจะไปเหมือนคุณแอบชอบใครคนหนึ่งอะนะครับ แล้วคุณไม่มั่นใจเลยไม่มั่นใจเลยว่าจะจีบเขาได้อะ พอคุณไม่มั่นใจมันจะเป็นไงรู้ป่ะ คุณจะไปหาข้ออ้าง แบบคนหล่อกับกู คนรวยกับกู คนสวยกับกู ยังจีบ ยังมีแฟนสวยไม่ได้เลย คุณจะไปหาข้ออ้างแบบเนี้ย เออ แล้วคุณก็ทำแล้วสุดท้ายเป็นไง เพื่อนคุณคาบไปแดก <laughs> นะฮะเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้นะครับแต่คนที่มั่นใจ เขาไม่รู้หรอกว่าจะจีบผู้หญิงคนนี้ได้ป่ะแต่เขามั่นใจเขาหลอกตัวเองไปก่อนเฮ้ยกูจีบผู้หญิงคนนี้ได้เว้ยกูมั่นใจเพราะอะไรกูมีความเชื่อเพราะว่าที่ผ่านแล้วก็ไปหาหลักฐานไงคนที่หน้าตาไม่ไม่หล่อเลยไม่รวยยังมีแฟนสวยได้เลย เออ เนี่ยแหละครับ เป็นที่มานะครับคุณไม่ต้องไปหาเทคนิควิธีการอะไรเลยก่อนหน้านั้นนะไอคนที่มีเทคนิคเยอะๆไปไม่ค่อยรอดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไม่มั่นใจไงมัวแต่หาเทคนิค <laughs> แต่ไอคนที่ จะเอาสักอย่างอะถ้าเขามั่นใจปุ๊บอะเฮ้ยรู้ว่าจะเอาอะจะจีบผู้หญิงคนนี้คุณจะไปหาหลักคุณจะไปหาเทคนิคที่มันตรงเองอะคนทั่วไปแม่งไปหาไว้ก่อนไม่ต้องของนี้ไม่ต้องหาไว้ก่อนคุณมั่นใจก่อนแล้วคุณรู้ว่าจะเอาอะไรเดี๋ยวคุณจะหาของมาได้เองอะเข้าใจปะมันคีย์มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับชีวิตแม่งต้องเป็นแบบนี้ชีวิตแม่งเป็นเรื่องง่ายๆคุณอย่าไปคิดให้แบบชีวิตเป็นเรื่องยากนะครับคุณอย่าไปเชื่อคนรอบตัวที่มาบอกว่าเฮ้ยแม่งจะเป็นเขากำลังหาเขาอ้างแล้วเขากำลังจะดึงคุณลงไปด้วยไม่ต้องไปสนใจนะครับถ้าเกิด คุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณต้องไปหาหลักฐานที่ถูกต้องนะครับผมเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมผมเนี่ยเป็นหนึ่งหลักฐานให้คุณอะนะครับผมเริ่มมาจากวิกฤตแล้วผมผ่านในพวกนี้มาเยอะเจอคนทำไมผมถึงเขียนเพจได้แบบเนี้ยทำไมผมถึงเขียนได้ถึงอารมณ์กว่าทำไมผมถึงพูดได้ถึงอารมณ์อะเพราะอะไรเพราะผมเจอเรื่องพวกนี้มาทางนั้นด้วยตัวเองไงแต่ผมมีวิธีที่ผ่านแล้วผมเอาวิธีที่ผ่านเนี่ยมาให้คุณ แค่นั้นเอง นะฮะเนี่ย ผมจะมั่นใจได้ก็คือมันจะต้องไปอยู่กับกลุ่มที่ใช่ นะฮะคุณเจอหลักฐานไปเรื่อยพอคุณไปอยู่กลุ่มที่ใช่ปุ๊บคุณก็จะเป็นคนที่มั่นใจขึ้นด้วยนะครับนี่แหละครับวันนี้เทคนิคสร้างความมั่นใจที่แม่งเปลี่ยนชีวิตผมมาแล้วและถ้าคุณเอาไปทำทันทีนะผมชัวร์ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตคุณแน่นอนนะครับก็เอาไปลองทำดูนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับว่าคลาสใหม่ของผม iClass หก มันคืออะไรนะฮะใครที่สนใจเดี๋ยวเจอกันในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับแต่เทคนิควันนี้เทคนิคในวันนี้นะครับมันเปลี่ยนชีวิตคุณได้แล้วนะครับผมเอาเวลาเกือบสิบปีมาทุ่นเวลาชีวิตคุณละนะครับลองเอาไปทำดูนะครับไปลุย